หือตอาิหรือตาบ้าเจ้าเป็นใครข้าคือมา,อายาในทางโลกของเจ้าและข้าคือกายยาบของเจ้าข้าคืออารมณ์อารมณ์ของเจ้าจิตของข้าตายไปแล้วข้าเข้าสู่โลกของจิตวิญญาณไปแล้วและมันเป็นอมาตะ จะไม่อาจเข้าสู่โลกแห่งจิตวิญญาณด้ะการทำสมาธิเจ้าถึงขีดจำกัดแล้วมันไม่ไปไปกลกว่านั้นอีกแล้วจะผูกมัดข้าไม่ได้ข้าจะเป็นอิสระจากตัวเจ้า <c oughs> ไม่ใช่ในการหันหน้านี้ค่ะความต้องการโทสะปรารธนาโลภและกิเลสคือสิ่ <c oughs> งที่ข้าสร้างขึ้นจะต้องสู้กับข้าก่อนไม่กาต่อสู้ให้พลังแก่อารมณ์ และอารมณ์เหล่านี้นั้นจะขังเราอยู่ในโลกเพอ้อฝันข้าจะไปให้พ้นจังหวงกรรมเป็นไปไม่ได้ไปที่ที่กรรมแต่ต้องข้าไม่ได้ไปที่ที่มายาจับข้าไม่ได้ไปที่ที่ความสเสน่หามัดค้าไม่ได้ไปที่ที่ความโกรธอยู่กับข้าไม่ได้ความต้องการความปรารถนาและกิเลส Sitika sanggo Jong Jo Kapsa ค,ความต้องการชีวิตของมนุษย์คือสัมผัสของข้าจงรักข้าสิข้าคือกิเลสข้ามีประสบการณ์ทุกอย่างที่มนุษย์ทุกคนต้องการข้าคือความปรารถนาเครื่องดื่มนี้รวบรวมความสุขทั้งหมดบนโลกนี้ đường mới sắc ความต้องการความปรารถนาและกิเลสพวกมันคือเสียงสะท้อนของร่างกายเมื่อเราสามารถขจัดความรักทางกายได้มันจะพุ่งชนหินและอันตรธานหายไปเหมือนความมืดที่จะหายไปเองเมื่อมีความรู้เข้ามาเช่นเดียวกันถ้าอยากที่จะเรียนรู้ถึงตัวตนของตนเอง สิ่งดึงดูดทั้งหมดนี้จะตกกระแทกพื้นและหายไปเ่างปวดดีอะไรอย่างเกี้ ฮันจะกลับมาอีกแน่นอนเย